สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ยเรามาติดตั้งประตูรีโมทนะฮะ ของpowertech นะครับ ไม่ได้ช่างบอยไม่ได้อัพคลิปนานนะฮะวันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามนะก็มาอัพคลิปให้ดูนะฮะ เป็น powertech รุ่น PLH 1000 นะครับเป็น Wi-Fi นะครับ หน้างานตัวนี้นะผมมาวาง ฐานไว้เรียบร้อยก่อนครับก่อนเขาจะเทพื้นครับ ก็มาวางฐานเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดินสายอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราแค่มาวางแผ่นเพจ แล้วก็มายึดมาเชื่อม รางตัวนี้นะครับ แล้วก็วิธีการเซตอะไรไงเดี๋ยวมาสอนติดตั้งกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวขอ จัดการวางฐานให้เรียบร้อยกันนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะก็ทำการเชื่อม รางประตูนะ ก็วิธีการเชื่อมหรือเทคนิคเนี่ยผมได้สอนในคลิปเก่าๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ลองไปค้นดูนะ ก่อนนี้รวบรัดเลยนะก็ เชื่อมให้ดูแบบนี้เลยนะครับ แต่ใครอยากรู้ละเอียดไปดูในคลิปเดิมๆได้นะครับว่าการตั้งค่าบูทการขันบูทขันยังไงให้มันแบบปรับยืดหยุ่นได้นะ สำคัญนะตัวนี้ตัว ระหว่างรางสองเส้นนะต้องมีตัว รองข้างล่างเพื่อให้เฟืองมัน ขบเข้ากันพอดีนะครับ อย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ผม modify มานะครับก็เป็นตัวยึดแบบนี้นะคือเหมือนทำงานคนเดียวได้นะครับ ไม่ต้องมีคนมาจับนะ สำคัญนะเวลาเชื่อมอะไรเรียบร้อยให้ลูกค้าแล้วนะเราต้องมีสีสำหรับเก็บรอยเชื่อมนะ สีนี้ก็เป็นประตูเป็นสีน้ำตาลนะเนี่ย สีเนี่ยผมมีทุกสีเลยนะครับก็ซื้อกระป๋องเล็กๆแบบนี้เก็บไว้นะครับ7สีเลยนะฮะก็ถ้ามันสีเพี้ยนไปกว่านี้ก็เอาผสมกันนะฮะผสมให้ได้สีที่ตรงกับประตูของลูกค้านะผม ขอซื้อติดรถไว้นะครับ ตอนนี้เราก็เชื่อมเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ลองทดสอบดูก็ลองไหลประตูดูนะว่า ระยะฟันตรงนี้มันได้หรือเปล่าระยะฟัน
ตัวนี้มันที่ซ้ำกันลูกนี่เนาะ
ห้ามให้มันฝืดเกินไปหรือห้ามให้มันชิดเกินไปนะครับถ้ามันชิดเกินเนี่ย ตัวประตูมันอาจจะฝืดแล้วมอเตอร์เนี่ยมันจะติดได้นะครับ ถ้าให้มันมีระยะห่างสัก 1-2 มิลนะฮะก็ ให้กำลังดีนะ แล้วก็ เช็คความเรียบร้อยอีกทีนะก็เดี๋ยวมาเก็บสี แล้วก็ ทดสอบจริงอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราก็มา ติดขั้นตอนในการติดตั้งแล้วก็เดินสายนะก็ตอนนี้เนี่ยสายเซ็นเซอร์เนี่ยเราเดินไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับ ก็สายที่แนะนำนะ ก็จะเป็นสายสัญญาณที่เป็นสายแลนแบบนี้สายแลน outdoor นะมันจะมี ซีลอยู่2ชั้นแบบนี้นะครับเนี่ย มันจะหนาหน่อยนะฮะ แล้วก็ คู่สีเนี่ยก็แล้วแต่เลือกเลยนะพอดีผมใช้เป็นคู่สีน้ำเงินน้ำตาลเนี่ยเป็นบวกลบนะ แล้วก็ เขียวกับส้มเนี่ยจะเป็นสัญญาณ Data นะครับ ก็น้ำเงินน้ำตาลก็เป็นไฟบวกลบนะก็เข้าบวกลบได้เลยก็คือ ตัวนี้นะครับมันจะมีไฟ บวกลบนะครับ13 โวลต์เห็นไหม13 โวลต์เป็นบวกนะ แล้วก็ลบก็เป็นกาวนะ กาวตัวนี้นะครับลบก็เป็นกาว ส่วนเซนเซอร์นะครับก็จะเข้าที่ PH1 เห็นไหม PH1 นะฮะ PH1 ปุ๊บเข้ามาดูที่ ตัวนี้นะครับ ด้านไหนด้านนี้เดี๋ยวนะฮะ ตัวนี้ PH1 นะครับผมให้ดู แป๊บหนึ่งPH1 นะฮะ PH1 มาเข้าที่ ขา output นะครับเห็นไหม output ครับ PH1 เข้า output ส่วน common ครับ common ของเซนเซอร์นะครับ common ก็มาเข้าที่ขากาวนะครับ ขากาว แล้วก็บวกลบครับมันจะมีบวกลบเห็นไหมฮะ บวกกับลบ บวกลบก็มาเข้าบวกลบ บวกลบตรงนี้ได้เลย13 โวลต์กับกาวตรงนี้นะครับ ตรงๆเลยส่วนด้านโน้นครับด้านโน้นมันจะมีแค่บวกลบนะครับก็ง่ายๆครับบวกลบแค่นั้นเอง ก็เอามาจ้ำกับตรงนี้ผมเอามาจ้ำกันอันนี้ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับส่วนอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับสองฝั่ง ก็เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วเดี๋ยว มาเทสกันอีกทีนะครับใครงงโทรมาสอบถามได้นะครับไม่หวงวิชานะครับ มีหลายหลายท่านนะที่โทรมาสอบถามกันทุกวันเลยนะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ต่อไปเราก็มาเซตตัว ค่าตั้งค่าในการตั้งค่าของ ตัว powertech นะ วิธีตั้งค่าครั้งแรกนะ มันจะมีปุ่ม RF นะปุ่มจูน RF ปุ่มบนสุดนะแล้วก็ปุ่ม up แล้วก็ปุ่ม เซตแล้วก็ปุ่มล่างสุดก็คือปุ่มดาวนะครับ เรามากดปุ่มเซตค้างไว้นะครับกดค้างไว้ ค้างไว้นะแล้วมันจะขึ้นเป็นเลข1นะ ก็ถ้ามีคู่มือเนี่ยมันจะมีคู่มือบอกว่า1คืออะไร2คืออะไร3คืออะไรนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น4นะครับ4ก็คือ วิธีเปิดเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ แล้วกดเซตทีนึงครับกดเซต ค่าโรงงานมันจะเป็น40นะ40คือยังไม่ได้เปิดนะ เรามาเป็น41ก็คือกด up ครับ กด up เสร็จปุ๊บเป็น41เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการเปิดใช้งานเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ ปล่อยมันสักแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ระบบมันก็จะจำค่าของมันเองนะฮะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะ โดยการปิดประตูให้สุดนะครับ ปิดประตูให้สุดเลยนะครับ แล้วก็กดรีโมทดู ระบบมันก็จะเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ไปนะฮะเดี๋ยว รอช่างเขาใส่ เซ็นเซอร์กันหนีบสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเซ็นเซอร์กันหนีบเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะมาลองเซตระบบดูนะครับ ให้ปิดประตูสุดนะครับ ปิดประตูสุดก่อน แล้วก็ มาปิดตัว manual ตัวนี้ครับ ลองกด test ดูนะฮะก็กดปุ่ม A ค้างไว้นะครับ วิหนึ่งแล้วก็ปล่อยมือครับ ระบบก็จะทำการหมุนช้าๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะคือมันจะช้าแบบนี้แหละ ในการทำงานครั้งแรก นะพอมันเรียนรู้ได้ครบรอบเนี่ย มันก็จะเร็วเหมือนเดิมปกตินะ ตอนนี้มันช้าช้าอยู่ อ๋อ <laughs> ลืมบอกไปฮะพอดีเบรกเกอร์ยังไม่ได้เอาขึ้นนะฮะตอนนี้เป็นแบตนะฮะ มันใช้แบตในการทำงานนะก็จะช้าๆหน่อยนึง เดี๋ยวเราเบรกเกอร์ขึ้นก่อนนะครับ เราไฟขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะเรียนรู้ไปนะ ตัวนี้เป็นตัว PLH รุ่น Wi-Fi ครับ เดี๋ยวตัวเซต Wi-Fi เนี่ย เดี๋ยวเจ้าของบ้านมาแล้วเราเซตอีกทีหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวมันก็จะหยุดเอง แล้วมันก็จะขยึกหน่อยนึง นี่คือการเรียนรู้ระบบของมันนะครับ ต่อไปก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ กดอีกทีหนึ่ง มันจะเร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นแล้ว พอใกล้ๆสุดมันจะค่อยๆสโลว์นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวมันก็จะขยึกทีหนึ่งนะครับ ทีหนึ่งเพื่อปรับรอบของมันนะ เรามากดอีกทีนะฮะ อันนี้เป็นการทำงานจริงแล้วนะครับ ปิดสุดเปิดสุดนะครับ เสียงเอียดอาร์เอียดอาร์นี่คือเสียงประตูนะครับ อีกทีทดสอบปิด เดี๋ยวเราลองเดินตัดเซ็นเซอร์ดูนะว่าทำงานหรือเปล่า เซ็นเซอร์ทำงานปกติครับประตูก็จะถอย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูเอียดอาร์เอียดอาร์เลยนะ เสียวเขี้ยวเลยครับ กดปิดครับ ตัว powertech เนี่ยผมแนะนำ กับ BSM เนี่ยกับ powertech ถ้าให้แนะนำผมแนะนำ powertech มากกว่า ระบบมันจะนิ่งกว่าครับ แล้วก็ทำงานได้เสถียรกว่าของ BSM นะครับ แต่ถ้าใครงบน้อยเนี่ยอยากจะติด BSM ก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ แต่ความนิ่งเสถียรเนี่ยผมให้ powertech มากกว่านะเท่าที่ติดมานี่นิ่งที่สุดแล้วฮะเท่าที่ติดมา ลองเปิดดูครับ โอเคเรียบร้อยนะในการติดตั้งประตูรีโมทยี่ห้อ powertech นะรุ่น PLH 1000W นะครับเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากแนะนำติดตาม รับชมแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่างบอยลำปางครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ